ส่วนไอ้เจดมาอีกแล้วค่ะ ไอ้คนที่บอกว่าถ้าแจกเงินหมื่นเมื่อไหร่จะเอารัฐบาลเข้าคุกเนี่ยไอ้นี่แหละค่ะ บอกว่าผมไม่ได้ด้อยค่าประเทศตัวเองนะคะ ผมไม่ได้ด้อยค่าประเทศตัวเองนะแต่รัฐบาลกัมพูชาเหนือกว่ารัฐบาลไทยดูแม่งดิไม่รู้ฮุนเซนให้กี่บาท มันใช่เรื่องที่มึงจะมาอวยฮุนเซนไหมกูถามหน่อย นะรัฐบาลกัมพูชาดำเนินการได้อย่างมียุทธศาสตร์นั่นไปเสือกกับเขาอีกแต่รัฐบาลไทยไม่รู้ด้วยซ้ำคำว่ายุทธศาสตร์สะกดยังไงแล้ววันนี้ถามจริงค่ะ นะคะมึงก็บอกเขาสิ มึงก็แนะนำเขาสิมึงเป็นคนไทยอ่ะถ้ามึงคิดว่าเขาทำยุทธศาสตร์ไม่ถูกอ่ะ แล้ววันนี้นะฮะไม่ถูกยุทธศาสตร์ตรงไหนนำไปสู่การขายชาติอย่างไรเขมรวันนี้มันเป็นรองเราทุกอย่าง เออ ดิฉันจะบอกนะคะว่าการที่ไปกล่าวหาใครว่าขายชาติเนี่ย ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าคุณเป็นกล่าวหาโดยที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเขาฟ้องคุณได้นะคะ แต่เขาจะอยากฟ้องหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ราคา นะฮะไม่มีใครให้ราคามึงค่ะ สารแหน่โอ้โหวันนี้ที่เขมรนะคะโดยเฉพาะไอ้นักร้องมาในแวนด้า วันแรกเนี่ยนะคะก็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 แรปเพลงก็มาด่าแล้วก็โพสต์นู่นนี่นั่นวันนี้ออกแนวเศร้าค่ะออกแนวเรียกร้องความสนใจไม่มีประโยชน์ละค่ะ ประเทศมึงเนี่ยนะคะแค่คนเขารู้ว่ามึงคือแหล่งที่ เป็นแหล่งที่เอ่อใช้เป็นศูนย์ของเอ่อสแกมเมอร์ ของการหลอกลวงและคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมึงก็ตายห่าแล้วฮะ เพราะว่ามึงคือนอกจากที่มึงจะทำตรงนี้หลอกลวงคนทั่วโลกแล้วเนี่ย มึงยังค้ามนุษย์โดยการเอาคนต่างๆหลอกมาทำงานให้มึง แล้วภาพของการทารุณกรรมที่มันออกสู่สายตาชาวโลกเนี่ยกูถามว่าเรื่องพวกนี้ต้องมีคนที่จะไปใส่ใส่ร้ายมึงเหรอคะ สารแหนจะแห่แบนของไทยค่ะ มึงแบนไปเลยค่ะในเมื่อมึงสารแหนจะแบนของกูแล้วมึงอยากจะมารักษาที่โรงพยาบาลกูทำไมไม่ทราบคะ เออ นะคะ คนที่พูดได้ใจดิฉันมากที่สุดก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีช่วยกลาโหม วันนี้ท่านบอกว่าขอฝากสื่อมวลชน ทำความเข้าใจกับประชาชน ทุกครั้งที่กัมพูชาพูดอะไรคนไทยก็จะทะเลาะกันเอง กลายเป็นว่ากัมพูชาทำ ไอ โอ ประสบความสำเร็จ แต่ไทยจะไปบิดเบือนแบบนั้นไม่ได้เพราะไทยต้องยึดความจริงนี่คือยุทธศาสตร์ค่ะไอเจด ยุทธศาสตร์มันไม่ต้องไปบิดเบือนอะไรค่ะมันยึดความจริงคือนั่นคือยุทธศาสตร์มึงจะเอาอะไรคะกับประเทศที่แม่งพูดไม่เป็นคำพูดอ่ะเขาบอกหยุดยิงเที่ยงคืนนะฮะมันยังยิงอยู่เลยแล้วอย่างนี้ดิฉันถามว่า จะไปปานีหรือจะไปอะไรกับมันทำไม พอเราเอาจริงขึ้นมาก็หาว่าเราแบบโอ้ทำเกินเลยทำอย่างนี้จะเกิดนู่นนี่นั่นก่อนหน้านั้นก็ยุให้เขายิงกันเป็นไงฮะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าพวกนี้ไม่เคยรับผิดชอบอะไรขอให้สิ่งที่มันพูดเนี่ยกระทบแล้วทำทัวร์มาลงรัฐบาลทำให้ยอดของคนที่จะมาเติมม็อบมันเนี่ยนะคะเยอะ เพื่อจะให้ดูที่ซึ่งดิฉันบอกว่าตรงอนุอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนะจุคนเท่าไหร่ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะมีประชากรในหกสิบกว่าล้านคน แล้วนั่นจะเรียกว่าเป็นอะไรคะเรียกว่าเป็นฮามอยมดยังไม่ได้เลยค่ะ เศษผงเศษธุลีเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์นะจากหกสิบกว่าล้านคนยังไม่ได้เลยค่ะ แล้วมึงเชื่อถือกันไปนั่งถ่ายทอดสดกันถ่ายทอดออกมาเรียกคนให้ไปชุมนุมกลายเป็นกระแสอย่าลืมว่าพวกมึงเป็นม็อบนะฮะมึงมึงไม่ใช่นักดนตรีมึงไม่ใช่ซุปตาแล้วมึงไม่ใช่กลุ่มบอยแบนด์เกินเกินกรุ๊ปอะไรพวกนี้ที่คนเนี่ยนะฮะจะอยากไปดูมึง นะ แล้วเรายังนอกจากเราจะมีพวกประชาชนชาวเขมร นะฮะเขมรในเนี่ย ที่ด่ารัฐบาลตัวเองนะเพื่อให้เขมรนอกเนี่ยนะมันได้ใจเนี่ย เรายังมีอีหมอดู อีหมอดูนี่ฉันพูดตรงๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดสื่อไทยเนี่ยนะฮะให้ค่าหมอดู มากกว่าเรื่องที่มันเป็นข้อเท็จจริงหรือเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะ มึงเลิกเป็นสื่อเถอะค่ะ มึงแหกตาดูบ้างว่าเรื่องที่เขาทายเนี่ย เขาจะคือดิฉันก็เป็นหมอดูได้ค่ะเพราะดูจากสถานการณ์แล้วก็สามารถจะบอกได้ว่าเดี๋ยวจะนู่นจะนี่จะนั่น เพราะว่าเวลาที่ทายผิดก็ไม่ได้มีตำรวจไปจับค่ะ แต่ถ้าทายถูกก็ได้ใจไปซึ่งมันเป็นการบังเอิญนั้นไม่ลองวิเคราะห์สถานการณ์ดูสิคะไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นหมอดูค่ะไม่ต้องให้พายมากระซิบ ท่านยมที่ไหนจะไปกระซิบมึงกูถามหน่อยท่านยมเป็นใคร ทำไมท่านยมต้องกระซิบมึง ท่านท่านยมจะเสกใครมาก็ได้หรือปลอมตัวเป็นอะไรก็ได้จะกระซิบมึงทำไมอ่ะงงอ่ะ แล้วมีคนไปเชื่อ เอามาเป็นประเด็น แล้วมาปลุกให้คนไทยตื่นกลัว เรื่องเหล่านี้ฉันบอกว่าในต่างประเทศเขาทำไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของสิทธิเสรีภาพมันเป็นเรื่องที่คุณปั่นปลุกปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบ ให้คนตกอกตกใจกับเรื่องข่าว คิดดูดิคะว่าเรามีคนอย่างเนี้ยแล้วมีสื่ออย่างเนี้ย นะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าการที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำเนี่ย นะคะเรากลายเป็นขี้ข้าแล้ววันนี้มีคนก็มาด่าบอกว่าพวกนางแบก ทั้งหลายนี่แหละที่ทำให้พรรคเพื่อไทยตกต่ำ นะคะ มันบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงแบกดีจริงเนี่ย ทำไมทำให้นายก ของของของพรรคเนี่ยนะคะที่จะต้องถูกสอยเนี่ย ถึงสองคน ดิฉันบอกว่าเรื่องที่นายกถูกสอย ไม่ใช่ภารกิจของนางแบกค่ะแล้วนางนางแบกไม่มีสิทธิ์ค่ะ คนที่มีสิทธิ์ที่จะสอยหรือจะทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปนั้นก็คือศาลค่ะ <laughs> ไม่ต้องมาโทษกูค่ะ แล้วพวกกูเนี่ยแบกเนี่ยนะกูไม่หนัก แต่ถ้าเกิดว่ามึงเห็นกูแบกแล้วมึงหนักแทนมันช่วยไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องมาเป็นห่วงนางแบกว่าเขาจะแบกกันจนหลังหักไหลหลุด นะคะ ไม่ว่าเขาจะแบกแล้วจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้าจะต้องรักษาก็มีสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะมึงไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ ส่วนมึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมึงหรือโคตรติโกโหติกาของมึงถ้าเกิดว่าซื่อสัตย์ต่อความคิดเห็นของตัวเองก็กรุณาเวลาเป็นหาอะไรก็ไปจ่ายตังค์นะคะไม่ต้องมารักษาในเมื่อมันทำอะไรก็ไม่เคยดี นะ นะคะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าแล้วก็มาหาว่าประเทศแล้วก็มาหาว่ารัฐบาลไทยโกหกเรื่องกัมพูชาเรื่องเขมรดิฉันไม่เรียกมันกัมพูชานะคะเรียกแม่งเขมรนี่แหละมีปัญหาอะไรไหม นะพรบกลาโหมห้าหนึ่ง นะคะ คือจะมีคนออกมา ที่ที่มันมีการทำงานตรงนี้นะคะ รัฐบาลนี้สั่งทหารไม่ได้นะคะ รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยจะเอาลูกเข้าโรงเรียนในสิบยังไม่ได้เลย และยิ่งในอำนาจกฎอัยการศึกซึ่งเขาเขามอบหมายความไว้วางใจตรงนี้ให้กับกองทัพไปแล้วนั่นคือการทำงานที่แยกกันส่วนเขาจะมีอะไรเบื้องหลังจะเป็นคนของตัวเองหรือไม่จะอยู่ข้างใครเนี่ยนะมึงดูการทำงานค่ะเพราะว่าคนเนี่ยมันเกลียดกันได้มันไม่ชอบกันได้ แต่เวลาทำงานเพื่อประเทศชาติเขาจะเอาประเทศชาติเป็นหลัก หรือมึงจะบอกว่าคนนั้นเป็นเพื่อนกับคนนี้คนนี้สนิทกับคนนั้นนะคะไปเรียกมันลุงเรียกมันลุงแล้วต้องยกประเทศให้มันเหรอคะมึงปัญญาอ่อนเหรอคะอุ๊งอิ๊งไม่ได้ปัญญาอ่อนไม่ได้เป็นออทิสติกควาย นะคะแล้วการจะยกประเทศให้ใครต่อใครง่ายๆหรือแม้กระทั่งการทำอะไรวันนี้เรามีสภานะฮะ รัฐบาลนี้ไม่ใช่มาตราพิเศษนะคะรัฐบาลนี้ถ้าจะทำอะไรก็ต้องผ่านสภา และในสภาวันนี้นะคะเสียงของฝ่ายค้านกับเสียงของเรานะคะมันไม่ได้ห่างกันจนกระทั่งแบเบอร์ว่ามึงเสนออะไรไปแล้วจะผ่าน คิดดูง่ายๆนะคะว่าถ้าการที่จะต้องไปยกอะไรให้ใครเนี่ยทำได้เพราะอุ๊งอิ๊งคนเดียวเนี่ยวันนี้พวกมึงจะมีโอกาสที่จะออกมาเย้ยวๆกันเหรอคะ นะ รัฐบาลนี้นะคะดิฉันบอกว่าเมื่อเขามีการมอบอำนาจให้กองทัพกองทัพประกาศกฎอัยการศึกเป็นบางจุดคือพื้นที่ที่การมีการสู้รบนั้นมีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยนะคะอำนาจเต็มจะอยู่ที่กองทัพค่ะรัฐมนตรีกลาโหมวันนี้นะคะโดยเฉพาะในอำนาจกฎอัยการศึกบริเวณชายแดนด้วยเนี่ย ไม่มีทางทำอะไรได้ค่ะ ไม่มีทางทำอะไรตามอำเภอใจ นะคะขนาดจะเปิดจะปิดด่านเนี่ยยังต้องขอความร่วมมือเลยคิดดูสิคะ แล้วการขอความร่วมมือนี้ที่ผ่านมานะคะมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ไปหาว่าเราเนี่ยนู่นนี่นั่นคือพูดง่ายๆว่าหันซ้ายก็ด่าหันขวาก็ด่ามึงเกิดมาเพื่อด่านะไม่ว่าหรอกมึงหรอกค่ะแต่มึงจะขับเคลื่อนประเทศด้วยการด่าอย่างเดียวโดยไม่มีเหตุมีผลและโดยไม่อิงข้อเท็จจริงนั้นนะดิฉันบอกว่าไม่ได้นี่เป็นเรื่องของประเทศชาติมึงไม่ใช่เป็นคนข้างบ้านแล้วมึงนั่งทะเลาะกันคนเขาจะได้ไม่ต้องสนใจแต่วันนี้ สิ่งที่มึงกำลังทำนะมันมีผลกระทบต่อประเทศชาติและดิฉันถามว่าขนาดทูตต่างประเทศเขามาเนี่ย เขายังเห็นว่าการที่เราเนี่ยนะถูก กระทำหรือถูกยิงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาสะเทือนใจมึงไม่รู้จักสะเทือนใจกันบ้างเหรอคะมึงมึงจะคอยแต่จะเอาไอ้ตรงนี้มาเหรอคะ มึงจะคิดแต่ว่าการ ประเทศชาติแก้ได้โดยการไล่รัฐบาลไล่อุ๊งอิ๊งแล้วมึงตอบกูสักคำหนึ่งได้ไหมคะว่าถ้าไล่รัฐบาลนี้ไปมึงจะเอาใครมาเป็นรัฐบาลและมึงจะเอาใครมาเป็นนายก และถ้าสมมุติว่าความที่มึงต้องการคนนั้นคนนี้มาเนี่ย มันจะเข้ามาได้ด้วยอะไร ไม่ใช่ใครก็จะมาเป็นนายกได้ไม่ใช่ใครก็จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ รัฐบาลลุงตู่ของมึงนั่นแหละค่ะเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาล ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือเขาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่พวกพ่อมึงเขียนกันเอาไว้นั่นแหละค่ะ ดังนั้นการจะมาเป็นรัฐบาลต้องอะไรอันดับแรกเลยพวกมึงเนี่ยนะคะต้องไปตั้งพรรคการเมือง หรือไม่มึงก็ต้องไปอยู่สังกัดพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง จากนั้นก็ลงเลือกตั้งถ้ามึงลงเลือกตั้งแล้วนะคะ มึงไม่ได้สสเลยแม้แต่คนเดียวมึงก็หุบปากไปค่ะถ้ามึงจะเอาแบบนั้น นะคะหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพรรคมึงเนี่ยได้อันดับที่เท่าไหร่ถ้าได้อันดับที่หนึ่งแลนสไลด์มึงจะเอาใครขึ้นเป็นนายกตามที่มึงเสนอใครต่อใครเป็นแคนดิเดตนายกมันก็เรื่องของมึงเลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าไอ้พวกที่ปล่อยข่าวนะว่าจริงๆเนี่ยยึดตรงนั้นตรงนี้ได้แล้วแต่มันมีคนไปโทรบอกว่าให้ถอย ถามว่าคนที่โทรไปถอยเนี่ย มึงทำไมไม่บอกไปตรงๆล่ะคะมึงอย่าพูดความจริงข้างข้างเดียวเพราะรัฐบาลไม่